ไม่แก้ไข หลักการสำนึกผิดของคนในอดีตเดินไปตามรูปแบบนี้ พวกเราต่างเป็นปุถุชน ความผิดพลาดที่ก่อก็เหมือนหนามที่ทิ่มแทงร่างกาย ส่วนการสำนึกความผิด มักจะมองไม่เห็นว่าตัวเองผิดอะไร นี่เป็นเพราะ ความหยาบของจิต ไม่รู้จักมองตัวเอง แต่ว่า ความผิดพลาดของคน เมื่อสะสมถึงระดับหนึ่ง จะทำให้ขี้หลงขี้ลืมร่างกายทรุดโทรมโดยไม่รู้สาเหตุ เห็นสุภาพชน ก็จะรู้สึกละอาย ได้ยินเหตุผลหลักธรรมก็จะรู้สึกร้อนรุ่ม หรือว่าทำความดีต่อผู้อื่น เขาก็ไม่ยอมรับ แถมยังเข้าใจผิด และจะฝันร้ายในตอนกลางคืน เห็นภาพหลอนมีภูตผีมาทวงบัญชีแค้นตลอดเวลา อาการผิดปกติต่างๆเหล่านี้ต่างเกิดจากบาปที่ก่อขึ้น
ท่านพ่อ ถ้าเป็นถึงขั้นนี้จะแก้ไขยังไงดีครับ
แน่นอนว่า ต้องรีบฟื้นสติคืนมา สาบานต่อฟ้าจะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตให้หมดทุกอย่าง แล้วตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะกลับตัวเป็นคนใหม่อย่าให้ตัวเองใช้ชีวิตไม่คุ้มค่า เข้าใจไหม
เข้าใจครับท่านพ่อ
บทที่3วิธีสร้างความดี ตำราอี้จิ้งเขียนว่า คนทำความดี ต้องมีใจกว้าง ถ้าเรา อยากเปลี่ยนโชคร้ายเป็นโชคดี ไม่เพียงต้องกลับตัวกลับใจ ยังต้องสะสมความดี ถึงทำให้บาปที่ทำไว้ในอดีตสลายไปได้หมด เมื่อทำบุญมากเข้า ก็จะปรับให้โชคร้ายกลายเป็นโชคดีและยังพิสูจน์ผลของความดีด้วย ในอดีตมีคนแซ่เหยียนคนหนึ่ง อยากให้ลูกสาวเขาแต่งงานกับพ่อขงจื้อ จึงไปสืบประวัติตระกูลคงว่ามีกุศลความดีสะสมแค่ไหน ไม่ได้ดูว่าตระกูลคงร่ำรวยแค่ไหน เพราะคนแซ่เหยียนคนนี้คิดว่า ขอเพียงบรรพบุรุษทำความดีลูกหลานของพวกเขาต้องได้รับผลดีไปด้วย ต่อมา ตระกูลคงก็ให้กำเนิดนักปราชญ์ออกมา ไม่แค่นี้นะ คงจื้อเคยสรรเสริญความกตัญญูของซุนตี้ บอกว่าซุนตี้เป็นคนที่ไม่ธรรมดา คงจื้อกล่าวว่า ความกตัญญูใหญ่หลวงของซุนตี้ ไม่เพียงบรรพบุรุษที่ได้รับการเซ่นไหว้จากเขายังทำให้ลูกหลานของเขาได้รับอานิสงส์บุญไปด้วย และแล้ว ประวัติศาสตร์ ก็พิสูจน์ คำพูดนี้ว่าเป็นความจริง พระอาจารย์ท่านหนึ่ง บรรพบุรุษของเขาทำอาชีพแจวเรือ ทุกครั้งที่เกิดอุทกภัย พัดถล่มบ้านเรือน จะมีคนคอยเก็บทรัพย์สินที่พัดมาตามน้ำเรือแต่ละลำ คอยตักเก็บสมบัติเหล่านี้ มีแต่บรรพบุรุษของพระอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือคนไม่แตะทรัพย์สินแม้แต่น้อย ชาวบ้านหาว่าเขาโง่ แต่ว่า พอถึงยุคของพ่อพระอาจารย์ ตระกูลท่านก็เริ่มร่ำรวยขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง มีนักพรตมาที่บ้านท่าน กล่าวว่าบรรพบุรุษท่านทำบุญทำกุศล ลูกหลานต้องได้รับอานิสงส์ตอบแทน สามารถย้ายศาลพระพชนไปอยู่ในที่ดินมังกร เหตุนี้บิดาพระอาจารย์จึงทำตามคำท่านนักพรต ต่อมา พอพระอาจารย์เกิด สอบติดจิ้นซื่อตอนอายุ20ได้รับตำแหน่งพระอาจารย์ฮ่องเต้ แล้วราชสำนักยังให้บรรดาศักดิ์ย้อนหลัง3 รุ่น ส่วนลูกหลานก็ได้ ชื่อเสียงลาภยศ คนเก่งเต็มบ้าน ดังคำว่า จิตใจละอายคนเราควรมี ที่เจ๋อเจียงมีบัณฑิตคนหนึ่งชื่อว่าหยางจือฉุน เขาเป็นเลขาในศาล เป็นคนซื่อตรง น้ำใจงดงาม มีครั้งหนึ่ง นายอำเภอตัดสินนักโทษคนหนึ่ง ตีจนนักโทษเลือดนองเต็มตัวล้มลงกับพื้น แต่นายอำเภอยังไม่พอใจ
ตีมันเข้าไป
ปรักปรามปรักปรามใจเท้า
ตีมันให้หนัก
ไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วย ใจเท้าปรักปรามปรักปราม ข้าถูกปรักปราม
ตีตีตีเข้าไปตี
ใจเท้า
นี่
ข้าถูกปรักปราม
นี่
ช่วยด้วยข้าน้อยถูกปรักปราม
ยังไม่สำนึกอีกตีเข้าไปตีอีกตีมันเข้าไป
ข้าถูกปรักปราม
นี่
ใจเท้า
นี่
ไว้ชีวิตข้าด้วย
นี่ไม่รู้ตีอีก
ใจเท้า
นี่
ไว้ชีวิตข้าเถอะข้าถูกปรักปราม
ตี ไม่รู้ ทำตามสั่ง นี่เสียงดังตี
ใต้เท้า ไว้ชีวิตข้าด้วย
ตี ตี ตีเข้าไป
ใต้เท้า
ใต้เท้าอย่าลงโทษอีกเลยอภัยให้เขาเถอะใต้เท้า
ช่วยด้วย
ไม่ได้ นักโทษคนนี้ทำผิดกฎหมายแล้วไม่สำนึกไม่ยอมรับผิดให้ข้าอภัยให้ได้ยังไงกันฮะ
ใต้เท้า ราชสำนักวันนี้มีแต่มัวหมอง
ช่วยด้วย
การปกครองมืดบอดกังฉินครองเมืองชาวบ้านเสื่อมศรัทธานานแล้ว เวลาขึ้นศาล เราควรสงสารความรู้เท่าไม่ถึงการจนทำผิดกฎหมาย แม้สืบคดีได้ความแล้วก็ไม่ควรดีใจ ยังจะโมโหอีกเป็นไปได้ยังไง ใต้เท้าโปรดตรึกตรองด้วย
เดิมทีครอบครัวหยางจือฉุนจนมาก แต่เขากลับรักษาจิตให้บริสุทธิ์ ไม่รับสินบนจากคนอื่น ยามนักโทษขาดอาหาร เขาก็ช่วยเหลือเต็มที่ แม้ตัวเองต้องอด ก็ไม่รู้สึกเสียใจ พฤติกรรมเมตตาของเขานี้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ต่อมาเขามีบุตรสองคน ต่างเป็นคุณนางผู้มีชื่อเสียง แล้วลูกหลานยังเจริญรุ่งเรือง ยศศักดิ์สืบทอด ดังคำกล่าวว่าสวรรค์ มีเมตตาจิต ยุคฮ่องเต้อิงจงราชวงศ์หมิง ฝูเจี้ยน เกิดการจราจล ชาวบ้านเป็นโจรกันไปทั่ว ราชสำนักจึงส่ง นายทหารแซ่เสียไปปราบ จัดการให้สิ้นซาก จับได้ฆ่าทิ้ง แต่ท่านนายทหารไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์ จึงได้แอบ สืบรายชื่อของสมุนโจรมาก่อน คนที่ไม่มีส่วนรู้เห็นกับพวกโจร ก็แอบ เอาผ้าขาวมอบให้พวกเขา ให้พวกเขาแขวนไว้หน้าประตูบ้าน ตอนที่กองทหารบุกเข้าตรวจค้น แถมกำชับเหล่าทหารว่า อย่าฆ่าผู้บริสุทธิ์ ทำให้ช่วยเหลือชาวบ้านได้นับหมื่น ต่อมาลูกหลานตระกูลเสีย มีสอบได้จอหงวน เป็นอำมาตย์ เป็นถันวา เสพสุขไม่หมดสิ้น <laughs> ยังมีอีกนะ ตระกูลหลินที่อยู่อำเภอผู่เถียนฝูเจี้ยน มีเรื่องเล่าประหลาดสืบทอดกันมา
อ๋อ มาเอาออกมานี่เลยมา ทุกคนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆมามีให้ทุกคน
ข้าด้วย
มาทุกคน ไม่ต้องแย่งกันมา
กลัวหมดนะ
อันนี้ของเจ้ามา
ขออีก
เอาไป
ได้แล้วได้แล้ว
นี่หยิบดีๆนะอย่าให้มันหล่นล่ะเสียดายของ
ขอบคุณ
แจกไปเลย
ขออีก
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งได้ทุกคน
อิ่มท้องแล้ววันนี้ ได้แล้วได้แล้ว
ของเจ้าได้หรือยัง ระวังนะ
ได้แล้วได้แล้วอย่าเพิ่งให้หมดนะคะขอด้วยค่ะขอด้วย
ได้แล้วได้แล้วเหรอ นี่ ให้เอาไปเลยเอาไปเลย
ที่บ้านก็มีลูกด้วยนะ
เอา ของเจ้านะ
แค่นี้คงจะไม่พอ
เอาไปอีก2 ลูก
ให้อีกขอบคุณหลายๆ
นะ
ฮูหยินหลินจิตใจเมตตา มักเผื่อแผ่มันโถให้คนยากจน ทำเป็นกิจวัตรไม่ว่าฝนตกแดดออก ทุกครั้งจะมีนักพรตหน้าตาธรรมดาคนหนึ่ง ได้มันโถไปวันเดียว 7-8 ลูกเป็นอย่างนี้ตลอด3 ปี ส่วนฮูหยินหลินก็ไม่เคยปฏิเสธ หน้าตายิ้มแย้มมอบให้ตลอด
อ๋อไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนะมีทุกคนมีให้ทุกคน
ด้วย
มา <laughs> ไปก็ไปได้
หลินฮูหยิน
เอ๊ะ ท่านคือ
ข้าได้กินมันโถของท่านมา3 ปีไม่มีอะไรตอบแทนจึงตั้งใจมาบอกว่าบ้านของท่านมีที่ดินแห่งหนึ่งฮวงจุ้ยดีมากตายแล้วให้ฝังที่นั่นลูกหลานของท่านจะได้เป็นขุนนางจำนวนมากเท่าเม็ดงาหนึ่งถังทีเดียว
จริงเหรอขอบคุณท่านนักพรตที่ชี้แนะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกท่านช่วยคนด้วยใจบริสุทธิ์ควรได้รับผลดีตอบแทน
ดีจังเลย
ต่อมา หลังจากที่ฮูหยินหลินตายลง ลูกหลานของท่านก็ทำตามคำแนะนำของนักพรตฝังท่านลงตรงที่นั้น ต่อมาลูกหลานตระกูลหลิน แค่รุ่นแรก ก็มีคนเป็นขุนนางใหญ่ถึง9 คน เห็นได้ชัดว่า บุญกุศลของนาง ส่งต่อมาถึงลูกหลานได้จริงๆ ไม่เพียงแค่นี้ ยังมีคนหนึ่ง คือบิดาของเฝิงจั่วอันที่กองประวัติศาสตร์ ก็เคย ทำกุศลช่วยคนมาก่อน ระหว่างทางที่ท่านเฝิงเดินจากโรงเรียนกลับบ้าน กลางทางพบคนคนหนึ่ง นอนอยู่บนพื้นใกล้แข็งตาย เขารีบถอดเสื้อนอกของตัวเอง ห่มลงบนตัวคนคนนั้น แล้วยัง นำกลับบ้านไปรักษา หลังจากท่านเฝิง ช่วยคนแล้ว ฝันเรื่องหนึ่ง ในฝันมีเซียนท่านหนึ่งมาบอกเขาว่า เจ้าช่วยชีวิตคนคนหนึ่งด้วยใจบริสุทธิ์ดังนั้น ข้าจึงส่งหันฉีอำมาตย์ชื่อดังของราชวงศ์หมิงให้มาเกิดในตระกูล เป็นบุตรของเจ้า ต่อมาเขาก็มีบุตรชาย เขา ตั้งชื่อว่าเฝิงฉี เป็นการระลึกถึง โบราณว่า จิตใจบริสุทธิ์เทพพยดาเลื่อมใส ไถโจว มีบัณฑิตแซ่ยิงคนหนึ่ง ไปอ่านหนังสือ เตรียมสอบกลางป่าได้พบเจอเหตุการณ์ประหลาดเรื่องหนึ่งเข้า
เฮ้ยเซียวเชียนโอกาสของเจ้ามาแล้วตระกูลหลีมีลูกสะใภ้คนหนึ่งสามีเดินทางไกลมานานแล้วไม่กลับมาพ่อผัวแม่ผัวคิดว่าลูกคนนี้ตายแล้ว จึงบังคับให้ลูกสะใภ้แต่งงานใหม่ <laughs> แต่นางไม่ยินยอมไม่อยากแต่งใหม่
ใช่ คืนพรุ่งนี้
<laughs>
นางจะมาแขวนคอตายที่นี่
ใช่
ข้าก็จะได้ไปเกิดสักที
<laughs> ยินดีด้วยนะ <laughs> ยินดีด้วย คืนนี้ข้าขออวยพรให้เจ้าโชคดีละกันนะ
ขอบใจนะ
ไม่ได้ ข้าต้องหาวิธีช่วยคน
พอถึงวันรุ่งขึ้น เพื่อช่วยคนแล้วท่านหญิง ได้ขายที่นาของตน ได้เงินมา4 ตำลึง เขาได้ปลอมจดหมายส่งไปที่บ้านของลูกสะใภ้คนนั้น พอพ่อผัวแม่ผัวเห็นลายมือในจดหมาย ก็รู้ว่า ไม่ใช่ลายมือลูก แล้วก็พากันสงสัย แต่พอได้ คิดไปคิดมา ก็ได้ลงความเห็นว่าลูกคงปลอดภัยดี จึงได้ส่งเงินมา เพราะเงินน่ะเป็นของจริงนี่ ดังนั้น พวกเขาก็เลย ไม่บังคับ ลูกสะใภ้แต่งงานใหม่ แล้วก็ ต่อมา ลูกชายของเขาก็กลับบ้าน สามีภรรยา ได้อยู่พร้อมหน้า
ดีจริงๆเลยท่านหญิงไม่แค่ช่วยคน ยังทำให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่ง
<laughs> ต่อมา ท่านหญิงก็ได้ยินผีสาวพูดอีกว่า
เดิมทีข้าหาตัวแทนได้แล้ว แต่เพราะเจ้าหนอนหนังสือทำลายโอกาสข้า
งั้นทำไมเจ้าไม่ฆ่ามันซะล่ะ
ไม่ได้หรอกเพราะสวรรค์รู้ว่าคนคนนี้จิตใจดีงามจึงแต่งตั้งให้เขา เป็นขุนนางยมโลกข้าจะทำร้ายเขาได้ยังไง
หลังจากนั้นท่านหญิงจึงพยายาม ทำดีมากขึ้น สะสมกุศลกรรม ยามมีภัยพิบัติ ก็ช่วยบริจาคอาหารช่วยผู้ยากไร้ ยามเจอ คนตกทุกข์ ก็พยายามช่วยเหลือเต็มที่ ยามเมื่อเจอเรื่องไม่ได้ดังใจ ท่านก็ยอมรับโดยดุษฎีไม่เคย ต่อว่าฟ้าดิน จนมาถึงวันนี้ ลูกหลานในตระกูลที่ได้เป็นขุนนาง ยังมีสืบทอดต่อมาเรื่อยๆอำเภอเจียซ่งที่เจ๋อเจียงมีคนแซ่ถูคนหนึ่ง แรกเริ่มรับตำแหน่งหัวหน้าเรือนจำ เขามักไปพูดคุยกับนักโทษ เมื่อเจอคนไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะสอบถามข้อมูลเอาไปให้หัวหน้าตัดสินใหม่ต่อมามีนักโทษถูกปรักปรำถูกปล่อยตัวมากกว่า10 คน ชาวบ้านต่างนับถือว่าเขาซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมแต่ว่าเขากลับไม่เคยเอาความดีความชอบ ผ่านไปไม่นานท่านถูได้เขียนฎีกาเสนอต่อฮ่องเต้ว่า ทุก5 ปีควรส่งผู้ตรวจการไปตรวจงานในแต่ละท้องที่ ฮ่องเต้ อนุมัติทันที แล้วเขาก็ได้รับหน้าที่เป็นหนึ่งในผู้ตรวจการด้วย <laughs> อยู่มาคืนหนึ่ง ท่านถูฝันเห็นเซียนมาบอกว่า เดิมทีชะตาท่านไม่มีบุตร แต่เพราะท่านเสนอความคิดอภัยโทษ ซึ่ง ถูกใจสวรรค์มากดังนั้น สวรรค์ จึงมอบบุตร ให้กับท่าน3 คน แต่ละคน จะได้เป็นขุนนางในอนาคต ได้สวมชุดน้ำเงิน คาดสายเอวทอง ต่อมา บุตรท่านยิงสิน ยิงคุณ ยิงจุนทั้ง3 คน ต่างได้เป็นขุนนางใหญ่ทั้งนั้น เรื่องต่อมาที่จะเล่าให้เจ้าฟังนั้น ตัวเอกของเรื่องนับได้ว่าเป็นญาติห่างๆของตระกูลเรา
เหรอครับเขาเป็นใครครับ
เขาเป็นคนเจียชิ่งชื่อเป่าผิง บิดาของเขา เป็นขุนนางตำแหน่งข้าหลวง มีบุตร7 คน แล้วก็เป่าผิงเป็นคนสุดท้อง แต่งเข้ามาอยู่ในตระกูลหยวนของเรา ถึงเขามีความรู้มากมายแต่ทุกครั้ง ที่สอบนั้นกลับไม่ติดอันดับเลย มีวันหนึ่ง เขาไปเดินเล่นริมทะเลสาบ เจอกับฝน ตกลงมาอย่างหนัก
นี่ครับคุณชาย อามิตรพุทธ ประสกท่านนี้
ไต้ซือ ข้าน้อยไม่อาจทนเห็นเจ้าแม่กวนอิมถูกน้ำฝนหยดใส่ได้ จึงขอ บริจาคเงิน10 ตำลึงนี้ ให้ท่านเอาไว้ซ่อมแซมวัดขอรับ
ต้องขออภัย เงินที่จะใช้ซ่อมแซมวัดมากกว่านี้หลายเท่าแค่นี้ไม่พอ คงจะไม่อาจบรรลุความปรารถนาของประสกได้ คุณชาย อย่าบริจาคเลยนี่เป็นเงินทั้งหมดที่ท่านมีนะ
ขอเพียงรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมปลอดภัยไม่ถูกฝนรบกวนข้าอดอยากนิดหน่อยจะเป็นไรไปเล่า ไต้ซือ นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยโปรดรับเอาไว้ด้วยครับ
อามิตรพุทธ ประสก การยอมละทิ้งเงินทองไม่ใช่เรื่องยาก ที่น่าปลาบปลื้มคือน้ำใจของประสกอามิตรพุทธ
ไต้ซือไม่ต้องเกรงใจข้าน้อยขอลาก่อน ไป
หลังจากวัดบูรณะเสร็จแล้วเป่าผิงพร้อมพ่อของเขามาท่องเที่ยววัดแห่งนี้ และพักค้างหนึ่งคืน คืนนั้นเขาฝันว่า เทพอารักษ์วัด บอกกับเขาว่า เพราะเขาทำกุศลครั้งนี้ทำให้ลูกหลานของเขาได้เป็นขุนนางไปทุกรุ่น และ ความฝัน ก็เป็นจริงตามนั้นทุกประการ ลูกชายเขาเป่าเปี้ยน กับหลานเขาเซิ่งฟัง ก็สอบได้จิ้นซื่อ เป็นขุนนางขั้นสูง เทียนฉี ที่จริงการทำความดีมีหลายรูปแบบ มีจริง มีเท็จ มีตรงมีอ้อม มีโลภ มีธรรม มีถูกมีผิด มีเหมาะมีไม่เหมาะ มีครึ่ง มีเต็ม มีใหญ่ มีเล็ก มียาก มีง่าย ต่างมีหลักการต่างกัน เราต้อง แบ่งแยกอย่างชัดเจน ไม่อย่างนั้น การทำความดีโดยไม่เข้าใจเหตุผลจะทำให้เราคิดเอาเองว่าได้บุญแท้จริงแล้วคือการทำบาป ซึ่งมันจะ ทำให้เสียแรงเปล่านะ ก่อนหน้านี้ ในราชวงศ์หยวน มีบัณฑิตหลายคน ไปสักการะพระผู้ใหญ่มีนามว่าจงฟง
ท่านอาจารย์ พุทธศาสนาสอนเรื่องกฎแห่งกรรม คือทำดีได้ดี ทำชั่ว ก็ต้องได้ชั่ว ไม่มีละเว้น เหมือนอย่างที่เงาติดตามตัว ไม่ว่าตัวไปไหน เงาก็ต้องตามไป ไม่มีวันแยกจากกัน แต่ว่าทำไมตอนนี้บางคนทำความดี ลูกหลานกลับไม่ได้ดี ส่วนคนที่ทำความชั่ว ครอบครัวกลับรุ่งเรือง อย่างนี้เรื่องกฎแห่งกรรม ก็ไม่เป็นจริงสิครับ
คนทั่วไปถูกกิเลสตัณหาครอบงำดวงจิตที่มีไม่บริสุทธิ์สะอาด ดวงตายังไม่เห็นธรรม ไม่เหมือนพระโพธิสัตว์ ที่เห็นอดีตและอนาคต ไม่ถูกจำกัดด้วยมิติเวลา กุศลกรรมดี ที่ทำกลับมองว่าเป็นบาป ส่วนบาปที่ก่อกลับมองว่าเป็นบุญ นี่เป็นเรื่องปกติ ตัวเองมองผิด ไม่โทษว่าตัวเองทำไม่ดี กลับโทษไปที่สวรรค์ซะได้
ท่านอาจารย์ ดีคือดี เลวคือเลว ทำไมดีเลวจึงกลับกันได้ครับ
อ๋อ พวกเจ้าลองยกตัวอย่าง ความดีความเลวออกมาให้ฟังสิ
ท่านอาจารย์ ด่าคนตีคนคือไม่ดีให้เกียรติคนมีมารยาทต่อผู้อื่นคือดี
ที่เจ้าพูดมาก็ไม่ถูกเสมอไป
ยังมีอีกละโมบอยากได้ของคนอื่นคือไม่ดีไม่ละโมบถือสันโดษไม่เบียดเบียนใครคือดี
ที่เจ้าพูดมาก็ไม่ถูกเสมอไป
อาจารย์ งั้นจริงๆแล้วอย่างไหนคือดีอย่างไหนคือไม่ดีครับ
ทำสิ่งที่เป็นผลดีต่อผู้อื่นและผู้อื่นได้รับประโยชน์นั้นไม่ว่าจะด่าหรือตีคนต่างเป็นสิ่งดี ส่วนเรื่องที่เป็นผลดีต่อตนแม้ว่าจะนอบน้อมมีมารยาทต่อผู้อื่นต่างก็เป็นเรื่องไม่ดี ดังนั้นเรื่องดีที่คนคนหนึ่งทำให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์แล้วไซ ให้กับส่วนรวมให้ส่วนรวมคือจริง ถ้ามัวแต่คิดถึงตัวเองจะได้ประโยชน์อะไร นั่นคือส่วนตัวให้ส่วนตัวคือเท็จ ถ้าเป็นความดีที่เกิดขึ้นจากใจเป็นความจริง แต่ถ้าทำไปตามน้ำ อย่างนี้ถือว่าปลอม ยังมีการทำดีโดยไม่หวังผล ไม่หวังชื่อเสียง กรรมดีที่กระทำลงไปเป็นจริง แต่ว่า ถ้าการทำความดีนี้ หวังผลไว้วางแผนเอาไว้ เป็นเท็จ ไม่ว่า